เขาเวลาเขาโดนเยอะกว่านั้นเขาไม่เคยปีปากพร่ำบ่นเลย เวลาตัวเองโดนโอ้ยทีนี้
ถึงเขาจะบ่นเขาก็ไม่มาบ่นหนังสือ
ใช่เขาไม่พูด นี่แหละครับเขาถึงได้ใจ FC นะครับถึงเขาจะอะไรก็แล้วแต่เขายังทำงานนะ เขาก็ยังทำงานนะครับยังดำนายังอะไรปลูกข้าวของเรากินของเขากินนะ แต่คนบางคนโอ้ไม่ทำอะไรข้าวก็ไม่นึ่ง
เลิกแล้วอาชีพ
ใช่
อัน เดิมอาชีพที่พ่อแม่พาทำ
นี่แหละครับคนที่ลืมกำพืชตัวเองเราเกิดมาจากไหนเราเกิดมาจุดไหนอย่าไปลืม นะครับนะ อย่าไปลืมอันนี้รวยแล้วกูไม่ได้สนแล้วทีนี้
โอ้ยหน้าเบิดทะเลอยู่ทั้งฝ่ามันตัวบ่งึดบ่งอไผทั้งที่คุณเคยได้รับความช่วยเหลือคุณเคยได้รับความช่วยเหลือจากเขา
นะ ใช่
นะแต่ละคนอ่ะ
ไม่ เคยได้อะไรได้รับความช่วยเหลือจากสังคม แล้วคืนอะไรให้กับสังคมไหมนี่แหละครับสิ่งที่ มันน่าคิดครับพี่น้องคนเราเนาะ เราพี่เฟียสบัดดีครับช่างตั้ม ไปลุกเป็นไฟอีก
ไผลุกเป็นไฟ
ไปลุกเป็นไฟอีกบ่ เอ้า
กล้วยนี่ละลุกเป็นไฟ
ก็กล้วยนี่แล้วพี่ <laughs> ก็กล้วยไงแตกกันแล้วนี่
ใช่พ่อแม่ยังไม่รักอย่าหวังไปรัก อย่าหวังว่ามันจะไปรักใครแม่ค่ะอย่าไปคิด
ใช่อย่าไปหวังเลย
ทำดีแค่ไหนมันก็ไม่เห็นคุณค่าหรอกดูจาก
ใช่ช่วย
พ่อจากแม่ที่บุญคุณท่วมหัวมันยังบอกว่าทดแทนบุญคุณหมดแล้วเลย
ใช่
<laughs> แล้วคิดเหรอว่าบุญคุณที่คุณทำกับมันอ่ะมันจะนึกถึงเราจะ
มันเป็น น้ำสันดานคนพี่น้อง FC คนเราเนาะ
พี่กล้วยคลองเก้าสวัสดีค่ะ
มันเป็นกับสันดานคนครับพี่น้อง FC ป้าหยุมบัดดีครับ กรรมที่มันทำกับคนอื่น ไว้กำลังทำงานบอกอ๋อ พี่จุราวันสวัสดีครับเห็นไหม เวรกรรมมันทำงานไงครับพี่น้อง FC นะ เห็นไหมครับสติแตกได้ตอนนี้นะ
มันหลุดเนาะ
หลุดไงครับ
<laughs>
อะไรก็ไม่เหมือนเดิมเงินคำมันก็ล่อยหลอใช่อะไรมันก็ไม่ได้ดังใจ
อะไรก็ไม่ได้ดังใจไง ใครก็ไม่เข้าข้างไง
ครับ ก็พี่เข้าเกงเลยพี่เข้าเกงพี่เข้าเกงก็แวะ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 ตอนนี้
<laughs> รู้สึกว่าจะมีการดำเนินการอะไรอยู่นะกับพี่ข้าวแกงนะเห็นแวบๆอยู่นะ
ใช่ ดำเนินการอะไร
รู้สึกว่าจะ อะไรนะ ดูหมิ่นเจ้าที่หรือว่าอะไรสักอย่างไหมหรืออะไรอ่ะ
ใช่ อันนี้นะ
คอยก็ไม่ได้เข้าไปเบิ่งค่ะคอยแวบ
เดี๋ยวจะส่งให้เจ้าหน้าที่นะครับนะ เดี๋ยวมีคนส่งให้เจ้าหน้าที่แล้วครับตอนนี้ การที่ออกมาพูดนะครับมาพูดการใส่ร้ายเจ้าหน้าที่ การหมิ่นประมาทเจ้าหน้าที่ นี่นะครับนะหนักนะครับ แล้วรอดูนะครับอีหยวกจะช่วยไหมทีนี้ นะครับ
ขอบคุณพี่หมวยค่ะ
อย่าไปอะไรครับอย่าเอาคอไปลองเขียงแทนมัน เวลาโดนมามันยากมันลำบากทีนี้
ไม่เห็นเหรอคนอื่นเขาถอยกันหมดแล้ว
เอาถอยไงครับ
ขนาดตัวฉมังตัวพระการอ่ะก็ยังถอยกันเลย
ใช่ ถอยไงมันไม่ได้อะไรขึ้นมาไง
บักปลาแข็งหางดำเงี้ยบักหัวลูกนิมิตเงี้ยน่ะ
ใช่
เขายังถอยกันเลย
ถอย
<laughs> อันนั้นคือตัวฉมังเลยนะ
เห็นไหมครับโดนคดีที่ไหนทีนี้ที่ลำปางใช่ไหมคนคนหนึ่ง
อืม
โดนคดีที่ลำปางถ้าโดนคดีอีกนะครับน้องหมิ่นประมาทเจ้าหน้าที่นี่นะไปกล่าวหาเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่อะไร ทรัพยากรอีกทีนี้
เออ เขาเรียกว่าอะไร
นี่การดูหมิ่นดูแคลนการหมิ่นประมาท
อืม
นี่นะ หนักนะนี่หาว่าเขากลั่นแกล้ง
หาว่าเขาไม่ตรวจเช็ค
นะ ใช่
ทำงานอะไรนะ อะไรนะผิดพลาด ติดกระดุมเม็ดแรกผิดอะไรไปตำหนิการปฏิบัติหน้าที่เขาอ่ะ
ใช่
อืม
ถ้าไม่ผิดเขาก็ลงมาตรวจสอบเขาจะมาหาข้อยุติเขามาตรวจสอบว่าผิดหรือไม่ผิดแค่นั้นแหละ
มันเป็นการตรวจสอบเบื้องต้นที่
แต่อี ใช่
เบื้องต้น สิ่งที่คุณต้องทำก็คือให้ความร่วมมืออืม
เขาไม่ได้ยังทำอะไรเลย ผิดหรือไม่ผิดคุณต้องให้ความร่วมมือเขา ทำตัวให้มันน่ารักใช่ไหมล่ะคนเรานะ นะครับเนาะ ต้องให้ความร่วมมือ ไม่ใช่ทำตัวกลางตัวเก่งแบบนี้ ส่วนมากนะครับจะเข้าคุกทุกรายนะครับแบบนี้นะครับการที่มาเถียงแทนมันนะ การที่มาใส่ร้ายใส่ความเจ้าหน้าที่ว่าเขากลั่นแกล้งนั้นมันหมิ่นประมาทเขาเลยนะ
ได้อะไรได้คำยกยอได้คำ
ได้อะไร
อืม
ได้แต่คำยกยอบ่หรือได้เงินกับ FC บ่หรือยังไง
ก็ยังไงอ่ะเห็นเงินเห็นแก่เงินไม่กี่ตังค์อ่ะนะ
นะครับ <coughs> ใช่
ทำลายอนาคตทำลายชีวิตตัวเองอ่ะ
ทำงานทำลายอนาคตนะนี่
อืม
เผลอๆเสียเงินเสียทองเดินทางอีกนะนี่ คิดอะไรให้ดีนะครับนะ
เนาะพี่รัศมีหนูก็ว่าหนูก็เห็นแวบๆอยู่นะว่า
ใช่
เออ แจ้งความเอาผิดข้าวแกงอะนะอืม
ใช่ เห็นแวบๆอยู่ไปแจ้งความเอาผิด พ่อค้าข้าวแกงแล้ว
อ้าวเดินหน้าไปค่ะเป็นกำลังใจให้พลเมืองดี
ดูหมิ่นเจ้าหน้าที่เฮ้อใครไปดูเฮ้อ ใครไปแจ้ง
พลเมืองดี
พลเมืองดีบอกโอ
อืม้
ยตายแล้วครับพี่น้อง FC
เห็นว่าจะดำเนินการอยู่
เอาแล้วครับพี่น้อง FC
ไม่ ดูมันผ่านไม่ได้ดู
อันนี้นะ ผมฟังแล้วมันเข้านะครับพี่น้อง FC การดูหมิ่นการหมิ่นประมาทนะครับนะ วันนี้ผมฟังแล้วรู้สึกว่ามันเข้าอยู่นะการที่พูดนี่นะ ในเรื่องนี้นะมัน คุณพูดเป็นฉากเป็นตอนเลยนะ นะครับ พี่น้อง FC โอ้ย เรียบร้อยทีนี้
แม่นตีตนไปก่อนไข้
ใช่
โวยวาย
แล้วใครจะไปรังแกใครครับ พี่น้อง FC เขาไม่ได้รังแกเลยนะครับ เขาก็มาตรวจสอบตามหน้าที่นะครับ
ถ้าคุณไม่ได้ทำผิด คุณก็ให้เขาตรวจสอบ
ใช่ ถ้าคุณไม่ได้กระทำความผิดก็อะไรครับ ถ้าบริสุทธิ์ใจก็ยินยอมให้เขาตรวจสอบใช่ไหมล่ะ ถูกต้องไหมครับ พี่น้อง FC แล้วนี่โอ้ ดิ้นทีนี้เก่งนะครับ แล้วทีนี้เหลือใครครับ เหลือพี่ข้าวแกงกับแม่นอกไส้ทีนี้ แม่นอกไส้อยู่ไหน ต่างประเทศ พี่ข้าวแกงอยู่ไหนทีนี้ อยู่กรุงเทพฯ บ่ หรืออยู่ไหนกันแน่ ก็ไม่รู้นะครับ แล้วทีนี้มันเหลือใคร คนในหมู่บ้านก็ไม่มีใครแล้วนะครับ มันไม่เหลือใครแล้ว มันไม่มีใครแล้ว ตอนนี้เขาลือซากันทั้งหมู่บ้านทีนี้
ไม่มีใครเอาแล้วนะ
เอา สูก็ถืกกันอยู่ เป็นหยังสูก็ผิดเดียว สิบ่ผิดจังไหนเนาะ มันด่าข่อยเนาะ เมื่อวานนี้เนาะ มันไลฟ์สดด่าข่อยแหม
มันไปเอาทัวร์มาลงข่อย
เอาทัวร์มาลงข่อยแหม ข่อยไปเฮ็ดหยังใส่มัน
เฮ็ดผิดหยัง
ข่อยเฮ็ดผิดหยังบัดนี้ โอ้ย
คือใจมันน่ะต้องการที่จะให้อันตีนหูหมูนี่ออกมา อันบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าไม่ได้เจาะหรือว่าไม่ได้ผิดหรืออะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่ อย่าให้เขาเอามาพูดแบบนี้
มันไม่ใช่ เขาก็ฮู้กฎหมาย
โอ้ย เนาะ ครับพี่น้อง FC
เขาบ่ได้โง่เด้
เห็นไหมล่ะ อย่าให้เขาเข้าข้าง อยากให้
อย่าให้เข้าข้าง
อยากให้ช่วยเหลือ อยากให้ช่วยเหลือเหมือนแปลงที่แรกไง
อย่าให้ปกป้อง อย่าให้
เหมือนแปลงแรกไง เห็นไหม
อ้าง กูอ้างไปทั่วเด้อ
ด่าแม้กระทั่งผู้นำทีนี้
รู้สึกว่าการที่เข้าหาอันนายอำเภอหรือว่า ป.ใหญ่นะก็